สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับช่อง TS Footballshoes นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว Phantom จี ที สอง นะครับ ก็ถือว่าหลายปีแล้วนะครับ ยังเป็นตัวเก่าตกรุ่นไปแล้วตอนนี้ ก็ยังมีสภาพดีๆมาให้ดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู Upper ครับ ไปดูข้างซ้ายกันต่อครับ รุ่นนี้สภาพมือสองครับ ตำหนิประจำหลักๆก็คือตรงบริเวณก้ามปูนะครับทุกคน เป็นทุกรุ่นจริงๆครับ ตัวนี้ จี ที สอง เป็นทุกสีนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูด้วยนะครับวันนี้ นี่ครับ รีวิวคร่าวๆ อันนี้คือกล่องครับ ดูจากสภาพครับ กี่ปีแล้วครับ โอ้โห กล่องขาดหมดแล้วนะครับ นี่ครับกล่อง วางไม่เป็นที่เลยนะ มาครับ เราจะมาเริ่มคลายเชือกเพื่อใส่กันนะครับ ก็จะปรับความเร็วคลิปนิดหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันนานเกินไป ถ้าเพื่อนๆไม่คลายเชือกมันใส่ยากจริงๆครับ มันจะแน่นมาก ก็แนะนำให้คลายเชือกก่อนใส่ทุกครั้งครับ เพื่อความสบายด้วยครับ คลายเชือกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ดูครับ ใส่ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มใส่ให้ทุกคนดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมามัดเชือกนะครับ เพื่อความกระชับของรองเท้าเรานะครับ นี่ครับ มัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตีสักสองสามทีครับ นี่ ขยับเขยื้อนนะครับ ลองใส่วอร์มดูนะครับทุกคน ตัวนี้มือหนึ่งไม่น่ามีขายแล้วนะครับ มีแต่มือสองครับตอนนี้ ซึ่งตำหนิหลักๆของตัวนี้ครับ เจ้า จี ที สอง ก็คือ ก้ามปูนะครับ มันชอบฉีกนะครับ เป็นทุกตัวครับ ของ จี ที ก็จะมีความกระชับนะครับ ตัวนี้ ผ้าไฟนิดตรงผ้าถักนี่ครับ ทำมาได้ดี อันนี้ข้างเท้าด้านนอกนะครับ นี่ครับ เราจะมาดูซูทข้างในนะครับ ถือว่าสภาพยังดีนะครับ ตัวนี้ผมได้มา ถือว่าโอเคเลยทีเดียว ยังพอมีใครใส่อยู่ไหมครับ ตัวนี้ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม ตัวนี้เหมือนจะ oversize ด้วยนะครับ ผมใส่ สองเจ็ดศูนย์ นะครับ ปกติ แต่ตัวนี้ก็ใส่ สองหกห้า ได้พอดีนะครับ เป็น oversize นะตัวนี้ ถือว่ากระชับข้อเท้าพอดีมากเลยครับ มีน้ำหนักเบานะครับทุกคน นี่ครับ หมุนรอบๆดู เนี่ยครับ ฝากถุงเท้าด้วยนะครับ ขายของหน่อยแล้วกัน ถุงเท้าแฟนผมเองนะครับทุกคน นี่ข้างหลังครับ มาให้ชมกันนะครับ มาใส่รีวิวด้วย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจบด้วยนะครับ ใครดูจบก็ขอฝากกดไลค์นะครับ และกดแชร์ให้ผมด้วยครับ Subscribe ด้วยก็ได้นะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย